พาไปเที่ยวเมืองเล็กๆ ริมทะเลสุดแสนน่ารักกับเมืองอิเซะเมืองที่เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่น
เมือง
อยู่ในจังหวัด Mie เดินทางแค่เพียง หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาทีจากนางโงย่า
มีอะไรให้เที่ยวบ้างไปดูกัน
มาถึงก็หิวพอดีแวะทานมื้อง่ายๆกันที่วาโชคุซาโตะ มีเซตอาหารกลางวันให้เลือกเยอะมาก ข้าวหน้าด้งหรือว่าโซบะเย็น ที่สำคัญราคาของที่เนี่ยถูกถูก ปลาดิบก็มีคุณภาพดีด้วยนะ แลนด์มาร์คจุดแรกหินคู่มิโอโตอิวะ สายมูเรื่องความรักหาคู่พลาดได้ยังไง เดินเหนื่อยแดดเปรี้ยงแวะร้านคาเฟ่ข้างๆ กาแฟดีแซนด์วิชเลิศไปต่อกันที่ศาลเจ้าตัวดังอิเซจิงกุ ศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นและมีอายุมากกว่า สองพัน ปี คนญี่ปุ่นนิยมมารับพลังธรรมชาติ เพราะว่าศาลเจ้านี้ตั้งอยู่ในป่า เสร็จจากศาลเจ้าก็มาเดินเล่นย่านการค้า มีทั้งของกินขนม souvenir ให้ซื้อกลับ ต้องมาลองชิมโมจิถั่วแดงของที่นี่ขายมายาวนานกว่า
ขาย
สามร้อย ปี หนึบหนับทานคู่กับชา ส่วนของคาวก็ต้องอูด้งเส้นสดชื่อดังร้านนี้แถวยาวเหยียด เส้นเหนียวหนึบทานคู่กับซอสสุดพิเศษของทางร้าน อร่อยมาก เวลาเหลือแวะนั่งชิลจิบเครื่องดื่มริมแม่น้ำแบบนี้ได้นะ